เผยภาพเคส Galaxy A สามสิบห้า และ Galaxy A ห้าสิบห้า หลายรูปแบบก่อนเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่ามีข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สามสิบห้า และ Galaxy A ห้าสิบห้า ว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นกลางสุดคุ้ม ล่าสุดก็ได้มีภาพตัวเลือกเคส เผยมาให้เราได้ชมกันแล้วครับ โดยตัวเลือกเคสของทั้งสองรุ่นนี้จะมีแบบทั้ง Smart View ที่เป็นแบบพับปิดหน้าจอได้เลย มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีคือ สีขาว สีดำ และสีชมพู พร้อมกับมีช่องว่าง เพื่อแสดงผล Always on Display ขึ้นมาด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีเคสซิลิโคนแบบปกติที่มีทั้งสีดำ สีเขียวมะนาว และสีฟ้า พร้อมทั้งเคสแบบใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแบบใสขุ่นก็เป็นอีกตัวเลือกเช่นกันครับ นอกจากนี้ยังมีเคสที่น่าสนใจอีกรุ่นอย่าง Standing Grip ที่เป็นขาตั้งด้านหลังที่ปกติมักจะอยู่ในรุ่นเรือธงทั้ง Galaxy S และ C Series แต่ครั้งนี้มาอยู่ใน A Series ด้วย แต่คาดว่าจะมีแค่รุ่น Galaxy A ห้าสิบห้า ครับ